นึ่งอ่ะเริ่มละสวัสดีครับผมชื่อนายอนันต์ยศ สายวงษ์ครับ
อ่าสวัสดีครับผมนายวิทยวัฒน์แก้ววิเศษครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพิยดาช้างน้อยนะคะ วันนี้นะคะพวกเราสามคนนะคะจะมานำเสนอนะคะโปรแกรมการเดินทางไปในที่ต่างๆของมจพปราจีนค่ะโปรแกรมนี้นะคะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคำนวณหาค่าระยะทางที่สั้นที่สุดค่ะ
ครับ
อ่าครับแล้วต่อไปก็จะเริ่มอธิบายโค้ดคร่าวๆนะครับ ครับ ขอโทษ อ่าโค้ดที่เราใช้ก็เราจะอ่านำ import net network x กับ import matplot มาใช้นะครับ อ่าแล้วตัวนี้ก็จะเป็นอ่าตัวที่อ่านฟอนต์ภาษาไทยนะครับ อ่าส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวสร้างกราฟนะครับ แล้วเราก็อ่าจะเก็บ อ่าสถานที่ต่างๆไว้ในอ่าตรงนี้นะครับ เป็นตำแหน่งของจุดต่างๆที่เราไป อ่า สำรวจมานะครับ อ่าแล้วต่อไปก็จะเป็นอ่าเส้นเส้นเชื่อมระหว่างจุดจุดกับจุดนะครับ ก็คืออ่าประตูใหญ่กับ อ่า อ่าพระ พระพรหมครับอ่ารอสี่นะครับ จะห่างกันที่สองร้อยเมตรนะครับตัวอ่าข้างหลังจะเป็นน้ำหนักครับ แล้วก็ข้างหน้าจะเป็นสถานที่ครับ แล้วตัวตัวต่อไปก็คือจะเป็นตำแหน่งของสถานที่ครับหรือ position อ่าของกราฟนะครับ อ่าเราจะจัดให้เหมือนอ่าแผนที่ใน Google Map อ่าค่อนข้าง มากที่สุดนะครับ อ่าตัวต่อไปก็เป็นอ่าฟังก์ชันแสดงกราฟนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันอ่าแสดงกราฟธรรมดานะครับ เป็นกราฟแบบว่าที่เราจะดูสถานที่ทุกจุดที่อยู่ในมจพปราจีนครับ แล้วก็เป็นฟังก์ชันตัวต่อไปก็คือเราต้องเลือกเส้นทางว่าเราจะไปจุดไหนก่อนนะครับ อ่าส่วนกราฟตัวนี้คือมันจะโชว์อ่า กราฟที่เราอ่าเลือกเส้นทางที่ มีความสำคัญที่สุดในการเดินทางมาโชว์นะครับ ส่วนตัวอื่นที่ไม่มีความสำคัญมันจะเบลอไปเป็นสีเทานะครับ อ่าฟังก์ชันแรกนะครับ ก็คือฟังก์ชันอ่าเลือกจุดหมายนะครับ เลือกจุดหมายก็คือเลือกจุดหมายที่เราจะไปกับเลือก เอ่อเลือกจุดที่เราจะเริ่มก่อนแล้วแล้วก็เลือกจุดหมายที่เราไปนะครับ อ่าโดยโดยผมสร้างให้มัน อ่าโชว์ สถานที่ต่างๆอ่าระบุเป็นหมายเลขนะครับ แล้วเราสามารถรับ Input เป็นหมายเลขได้เลยครับ เราไม่ต้องกรอกชื่อสถานที่ครับ เพื่อ เอ่อการสะดวกต่อการใช้โปรแกรมครับ แล้วพอเราเลือกเสร็จนะครับ มันก็จะโชว์ว่าอ่าสถานที่ที่เราเริ่มกับสถานที่ที่เราไปคือที่ไหนครับ ถ้าเอ่อเราใส่หมายเลขไม่ถูกต้องอ่ามันจะขึ้น error มาครับ ว่าให้เราเราใส่หมายเลขไม่ถูกต้องครับ แต่ถ้าเรากรอกภาษาก็มันจะขึ้น error ว่า อ่ากรอกตัวเลขเท่านั้นครับ ฟังก์ชันตัวต่อไปก็คือ แสดงกราฟทั้งหมดครับ แสดงกราฟทั้งหมด อ๋อ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นแสดงกราฟ อ่า อันที่สามครับ อ่า ฝั่งของฟังก์ชันที่สามครับ ก็คือเราต้องเลือกสถานีก่อนนะครับ สถานีจุดเริ่มกับจุดจบก่อนนะครับ ถึงเราจะโชว์กราฟตัวนี้ได้นะครับ ถ้าเราไม่เลือก ไม่เลือก ไม่เลือกนะครับ มันก็จะ อ่า ขึ้นว่าให้คุณใส่ อ่า กรอกข้อมูลในหมาย เมนูที่หนึ่งก่อนนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะบอกว่า อ่า เราเริ่มจากจุดไหนไปจุดไหนนะครับ แล้วก็ใช้ระยะทางที่เราไปอ่ะกี่กิโลเมตรนะครับ แล้วก็จะแสดงออกมาเป็น เป็นกราฟให้เราดูนะครับ แล้วก็ถ้าเราใส่ ใส่ อ่า สถานีไม่ถูกนะครับ มันก็จะเขียนว่าไม่พบเส้นทางนะครับ ส่วนฟังก์ชันที่สี่นี้เราทำมาเพื่อ อ่า เป็นการแบบเหมือนการออกกำลังกายครับ ในมจพปราจีนครับ เป็นการเดินหรือว่า อ่า การ การออกกำลังกายนั่นแหละครับ แต่มันจะมีแค่สองสถานที่ที่ถูก อ่า บล็อกไม่ให้เข้าไปนะครับ ก็คือหอพักอาจารย์กับสนามบินเล็กครับ เพราะว่าเป็น อ่า พื้นที่ส่วนบุคคลที่ห้ามคนนอกเข้าครับ อ่า แล้วเวลาเรากรอกข้อมูลไป ถ้าเรากรอกเส้นทางปกติที่เราสามารถไปได้ ก็คือมันจะไม่ อ่า โชว์ว่า อ่า ไม่ ไม่พบเส้นทางที่ไปนะครับ ถ้าเรากรอกเส้นทางปกติครับ ถ้าเรากรอก อ่า เส้นทางนี้ไปจบที่หอพักอาจารย์ มันก็จะขึ้น error ครับ ว่า อ่า ไม่ ไม่พบเส้นทางที่ อ่า เราเลือกระหว่างสถานี กับมันจะขึ้นมาว่า เส้นทางนี้ไม่สามารถไปถึงสถานีนี้ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่า while loop นะครับ เลือก เลือกฟังก์ชัน เลือกฟังก์ชันเพื่อเราเข้าไปใช้งานตามที่ผมอธิบายมาเมื่อกี้ครับ แล้วก็ถ้าเรากดศูนย์ก็คือจบโปรแกรมครับ ครับ ขอบคุณครับ
อะไร
ต่อไปก็สอนใช้
ต่อมาจะมาอธิบายเรื่องการใช้โปรแกรมนะครับผม รอสักครู่ครับ บอกว่าไงดีวะ
หนึ่งหนึ่งไงเริ่มใส่หนึ่ง
ตอนแรกนะครับ กดหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็เพื่อเลือกจุดเริ่มต้นและจุดหมายของเรานะครับ แล้วก็มีจุดหมายบอก ชื่อสถานที่ในมจพ บอกทั้งหมด ยี่สิบ จุดครับ สมมุติว่าเราจะไป สมมุติเราเริ่มจากหอพักชายก็คือหมายเลข สิบหก นะครับ ก็กดหมายเลข สิบหก แล้วก็กด enter ครับ แล้วก็เลือกจุดหมายปลายทางนะครับผมก็สมมุติผมจะไป อาคารเทคโนนะครับผม อาคารคณะไอทีครับ ก็หมายเลข เก้า ครับ ก็กด enter ครับ แล้วก็เราจะดู นะครับเราก็จะขึ้นเส้นทางหอพักชายไปยังคณะเทคโนครับ อ่า แล้วเราก็ กด หมายเลขสามนะ
อืม
กดหมายเลขสามนะครับ เพื่อดู ระยะทางที่สั้นที่สุดนะครับผม อ่า แล้วตรงนี้ก็จะบอก ระยะทางสั้นที่สุดนะครับผมก็จะบอกว่า
เราผ่านมาแล้ว
เราผ่านอะไรบ้างนะครับผม แล้วก็เริ่มจากหอพักชายผ่าน อาคารกีฬาเฉลิมพระเกียรติครับ ไปสนามบอล และคณะเทคโนนะครับ ถึง ระยะทางประมาณ หนึ่ง กิโลยี่สิบเอ็ด นะครับผม
หนึ่งกิโลสองร้อยเมตร
หนึ่งกิโลสองร้อยเมตรครับผม นี่ครับ อันนี้คือหน้าตากราฟของเราครับ อ่า ต่อมา วิธีดู กราฟทั้งหมดของเราครับ จะดูเส้นทางทุกจุดในมจพครับ ดูสถานที่ทุกจุดเลยครับ กดหมายเลขสองครับผม แล้วก็กด enter ก็จะขึ้น สถานที่ ทุกจุดในมจพ รวมถึงบอกระยะทาง ด้วยนะครับผม ศูนย์จุดสอง นี่เป็น สองร้อย เมตรครับผม อันนี้ก็เป็น หนึ่งกิโลจุดเจ็ด นี่หนึ่ง หนึ่งกิโลอีกเจ็ดร้อยเมตรครับ ครับ ต่อมานะครับผม อ่า เมนูที่สี่ครับผม ก็กดเลขสี่ enter ครับ ก็จะบอก เส้นทางการเดินทางโดยไม่ผ่านกราฟครับผม ก็ บอกจุดเริ่มต้นคือหอพักชายครับ ว่าเดินผ่านอะไรบ้าง ผ่านสนามบอล แล้วก็ผ่านคณะเทคโนครับผม แล้วก็บอก ระยะทางครับ หนึ่งกิโลยี่สิบเอ็ด ได้ยี่สิบ ได้สองร้อยเมตรครับ
อืมแล้วก็ อธิบาย ว่าถ้าเราเลือกจุดที่เป็นหอพักอาจารย์เราก็สอง
อ่า อ่า สมมุติว่าถ้าเราเลือกเริ่มต้นที่หอพักชายครับผม เราจะไปหอพักอาจารย์นะครับผม หอพักอาจารย์เลข เลขสิบสองครับผม แล้วถ้าเรากด ที่จะไประยะทางกด กดแสดงกิโลเป็นโดยไม่ผ่านกราฟผมกดหมายเลขสี่ก็ จะไม่สามารถไปได้ครับผม เพราะว่าหอพักอาจารย์เป็น พื้นที่ส่วนบุคคล ครับผม เนื่องจากเป็นสถานที่ต้องห้ามเข้าไปครับผม บุคคลธรรมดาห้ามเข้าไปครับ ก็จะแสดงแบบนี้มาครับ กดศูนย์ก็คือออกจากโปรแกรมครับผม ครับ
จบ
อ่า
อ่าแล้วก็อ่าพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ นี่ก็เป็นอ่าโปรแกรมของ ของเราที่เราทำมาเสนออาจารย์ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับขอบคุณ
มีโค้ดนะ
สรุปหน้าต่างค้างไอ้เหี้ยไม่เอานะ
คุณคุณอธิบายโค้ดนะ
เฮ้ย ค้างวะเนี่ย ไม่เอานะเว้ย